สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบัณฑิตหนุ่มเผยเบื้องหลังความสำเร็จป้าตัวแทนแม่ผู้มีบุญคุณสุดยิ่งใหญ่เรียกว่าเป็นคลิปสุดซึ้งที่หลายคนดูแล้วต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากกับคลิปของผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งหลังโพสต์คลิปวินาทีรับปริญญาของตนเองภายในคลิปมีคุณป้าถือรูปคุณแม่ของตนมาด้วยในวันสำคัญนอกจากนี้ยังมีข้อความระบุว่าแม่คือผู้หญิงในฉากรูปและคนข้างๆคือป้าตัวแทนของแม่ที่คอยส่งผมเรียนจนจบผมไม่เก่งแต่คนที่ส่งผมเรียนเก่งกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผมรักนะครับแม่คนที่สองปริญญานี้เพื่อแม่โดยทาง tnews ออนไลน์ได้สัมภาษณ์นายเจนอนันต์สวนงามเจ้าของคลิปเผยว่าป้าเป็นคนส่งให้ตนเรียนแม่ของตนเสียไปตั้งแต่ตนอายุ14ปีตนเป็นคนแรกของครอบครัวที่ได้รับปริญญาจึงภาคภูมิใจมากตอนก้มลงไปกราบคุณป้าตนอธิบายความรู้สึกไม่ถูกมันตื้นตันแบบร้องไห้ไม่ออกด้านป้าบอกกับตนว่าภูมิใจที่ได้เห็นความสำเร็จของหลานไม่ทำให้ผิดหวังสุดท้ายอยากจะบอกกับแม่ว่าตอนนี้ตนได้ประสบความสำเร็จตามที่หวังแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ